สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีค่างวดล่วงหน้า สอง เดือน ฟรีประกันภัย ฟรีค่าจัดโอน รถใหม่ไมล์น้อยต้องคันนี้เลย Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบ ออปชั่นที่เขาให้มาน่าสนใจมาก ๆ เป็นรถอีโอคาร์ขนาดเล็กที่มีความปลอดภัยสูง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมด้วย แอล อี ดี Light มีไฟตัดหมอก มีสเกิร์ตหน้า ชุดแต่งรอบคัน เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลย มือจับประตูเป็นโครเมียม แถมมีกันรอยให้ด้วย เสาอากาศแบบครีบฉลาม มาถึงตัวด้านหลัง ฝาเปิดท้ายเปิดได้สุดเลยนะคะ มีแผ่นรองกันเปื้อน เบาะหลังพับได้อีกด้วย เรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ด้านในปุ่มกด Push Start พวงมาลัย Power มี multifunction หน้าจอ แอล อี ดี touch screen ได้ด้วย หน้าจอเรือนแสง ไมล์น้อย แอร์แบ็กคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส กระจกปรับไฟฟ้า ช่องแอร์ ตัดโครเมียม เบาะหนังตัดด้ายแดง ภายในเป็นสีดำทั้งหมดเลย สวยงามมาก ๆ ค่ะ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน แปดพัน